สวัสดีครับ พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องออกมาเล่นท่งครับผม บู๊ยพายุเข้าครับผม น้ำท่วมแล้วครับผม น้ำล้นออกมาจากสระครับสระญี่ปุ่นนะครับผม น้ำล้นออกมาครับ โอ้ย ไหลไปครับผม เพิ่นน่ะหญ้าเพิ่นกำลังสิย่างไปเบิ่งเขาครับผมทางพุ่น เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับผม โอ้พุ่นน่ะ ย่างเบิ่งทางพร้อมนะครับผม ตกหลุมเด้อ พุ่นน่ะโอ้ นี่ครับผมท่อบั้งไฟสามารถเอามา ดี ไอ วาย ได้ครับผมพุ่นน่ะเพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นท่อพุ่นน่ะ โอ้ยนี่ก็ คันแท้ขาดบ่นี่ มือส่งบ่ได้ออกมาได้โดนแล้วครับผม มื้อนี้มานำกันนี่ล่ะมานำกันกับพร้อมพี่น้องกันนะครับผม บรรยากาศครับโอ้หก หกแห้ง ยามเบื้องทางผมครับผม พูน เข้าพุ่นอ่ะ โอ้หญ้า ปลา หญ้าในป่าเขา ไปแล้วพุ่น โอ้เขาเจ้า มันขาดเลยจั่งใดนี่ ปัด ฟึบเรียบร้อยครับ โอ้มีแต่หญ้าพี่น้อง แต่บ่มีหญ้าสิงามอยู่นี่ พุ่นน่ะ มีแต่หญ้า โอ้สวยครับวิวทางนี้ มื้อนี้ครับผม หลังวันออกพรรษาครับเมื่อวานวันออกพรรษามื้อนี้ เป็นอีกมื้อหนึ่งครับผม พี่น้องนี่ไปตักบาตรเทโวอยู่เขื่อนบ่น้อเขื่อนอุบลรัตน์เฮาครับผม ไปไปก็ถ่ายรูปส่งมาให้ นะครับผมผมเบิ่งแหน่ นะครับผม ว่างหันไปเบิ่งหน้าโคกครับ กลับมาจากหน้าโคกมาหน้าถ้ำครับผม นี่ พูนครับย่างลงไปเพิ่นครับ เส้นทาง หน้าโคกก็สิใหญ่กว่าหน้าถ้ำครับผม หน้าถ้ำหกสิบกว่าไร่ หน้าโคกก็เกือบร้อยไร่พู้นแหละครับผม โอ้ ป่าอ้อย มีแต่ป่าอ้อยครับ รกบ่แพ้กันครับผม แต่ว่าก็บ่รกเท่านาโคกครับผม นาโคกรกกว่านี้ครับ ได้ยินข่าวว่าทางกู่แก้วอุดรก็ท่วมคือกันครับผม เห็นหมอลำบอยถ่ายลง <laughs> โอ้ ท่วมฮอดคันแทนา พู้นน่ะ มีปลิงบ่น้อนี่ พู้นครับวิวทางพู้นภูเขาอุบลรัตน์
เอามั่งตัวเขานะ
โอ้ เสียงปลาบ่อน บุบบับบุบบับ
นี่เขามาแล้ว จะไข่หอยสุรี ไปกลับ
ครับครับผมพอกันไม่คลิปหน้าโอ้ยต้นโอ้ย อ่ามึงเอ้ย พอกันไม่คลิปหน้าครับผม